ในประเทศไทยเราก็ช่วยกันออกมาเพราะว่าเงินทองนะครับมีสุดท้ายมันเอาไปด้วยไม่ได้เวลาตายอ่ะถ้ามีแสนล้านเรามาใช้ตอนที่มีชีวิตอยู่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ยผมคิดว่ามันคุ้มมากๆเราประสบผลสำเร็จแล้วเนี่ยเราต้องดีใจนะที่เราประสบผลสำเร็จแล้วได้มาให้กับคนที่เขา ยังลำบากอยู่ผมคิดว่ามันกำไรถ้าไม่ออกตอนที่เขาลำบากไปออกที่ตอนเขาสบายไม่มีประโยชน์ครับไม่มีประโยชน์ต้องออกตอนที่ลำบากทุกคนลำบากแล้วเราก็กระโดดเข้ามาสุขมาก
ตั้งแต่โควิด -19 มา เราทำงานแบบเย็บผ้าเศรษฐกิจมันทำให้เราแย่ตอนนี้เราได้ผู้มีพระคุณผู้ใจดีนะคะ ก็คือว่าทำให้เราได้อยู่ได้กินประคับประคองได้ค่ะ อยู่รอดเพราะตรงนี้
ครับ
ก็เราก็ว่าเอ๊ะมันมีแบบนี้ด้วยเหรอที่แบบว่ามีคนแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยเพื่อว่าที่จะมองเห็นความทุกข์ยากของประชาชนนะคะ
ชีวิตเนี่ยมันต้องรักษาให้อยู่ก่อน
ค่ะ
ก็ไม่
ตอนนี้มันลำบาก
อยากให้แบบคน
ค่ะ
ตกงานไม่มีงานทำแล้วก็ไปลักขโมย
ค่ะ ค่ะ
ไปอะไรก่ออาชญากรรมเนาะ
ค่ะ
เราคิดว่าเราช่วยลดอาชญากรรมได้
หนูกับแฟนก็เลยไปด้วยกันค่ะก็ไปยื่นหนังสือก็เลยแบบมีความประทับใจ
ครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ใช่